เสียงไผมาห้องหน้าบ้านเนาะเนี่ย อ้าว
อ้าวสวัสดีครับผม
ดีครับเดี๋ยวเพื่อน
เห็นตลอดว่าเห็นคน
อ้าว
โอ้พ่อกันโดนโอ้ย อันนี้วันนี้บูมน้อยก็ถือว่า
มา
โอ้ยเรื่อง
ถ้ายังเนี่ยมายังเนี่ย
วันนี้บูมน้อยก็เอาถืออ่าว่าเอาของขวัญปีใหม่มาให้พี่บ่าวเบียร์นะครับผมวัน้นี้นะครับ
โอ ย้อนหลังพร้อม อ่าอ่าอ่าครับผมตอนนี้น้องบูมก็มาหาเบียร์ที่ <laughs> หน้าบ้านเลยนะครับ
สวัสดีครับผม <laughs> มาแล้วพี่น้องครับผม
นะฮะมาแล้วมาแล้วพี่น้อง หลังจากเปิดมาเดือนนี้เดือนเดือนสองเดือนเนาะ
ประมาณเดือนสองเดือน
มียังมาให้นี่
มีแบรนด์นะครับผมนี่ให้ให้พี่บ่าวเบียร์แล้วก็ให้ให้แม่แหม่มนะครับผม
มีแบรนด์ นะครับ
นะครับ
เป็นแบรนด์
ตอนแรกบูมว่าจะยกกระเช้ามาแต่ว่าว่าไงมันมันก็ได้ซ้ำกัน
อืมอ๋อนี่แหละง่ายๆ
ครับ
แล้วก็อันนี้
ปลาร้าบองครับผม
โอ้ต้องขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับ
ครับ
ปลาร้าดองแมงดาตัวนี้
แม่งดำ
อืม ปลาร้าดอง ก็เดินทางมานะครับผม เหมือนเดิมนะพี่น้องคือเก่าแหละหักกันแพงกันที่เก่านะครับ
ครับเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ เดินหน้าต่อไปนะครับนะฮะก็ เป็นกำลังใจให้น้ำบูมคือเก่านะครับ
ครับผมยังไงก็วันนี้ขอโทษพี่บ่าวเบียร์ด้วยนะครับผมที่
มาคือเก่า
อ่าทำให้แบบ ทัวร์ลงพี่เบียร์ด้วยเนาะนะครับบูมก็ไม่ได้ตั้งใจ
แบบนิดเดียวบ่หลายนะครับ
ครับ
บ่หลายปานใดนิดเดียวนิดเดียว
แล้วก็จะไม่พี่เบียร์แบบบางครั้งก็แบบมีความรู้สึกเนาะเพราะว่าเป็นใครใครก็แบบอึ้งเนาะเพราะว่าวันนั้นข่าวข่าวข่าวมันก็แรงอยู่นะครับผม นะครับ
ครับ ดังอ่ะตัวนี้
ดังอยู่แต่ว่าก็ต้อง save
ดังไงเลย
บูมก็เลยแบบว่า
โอ้โห
อยากออกมาอยู่กับเขาเรียกว่าอย่างไรอยู่ม่อๆแม่ๆแต่เราหน่อยเนาะ
อืมครับ
อยากมาทำคอนเทนต์
อ้าวแล้วต่อไปเลยเฮ็ดเฮ็ดอิหยังมาทีแนว
อยู่ตรงหน้าสินะ บูมน้อยก็จะไปมาหาสู่กับ พี่เบียร์นี่แหละแล้วก็มาทำคอนเทนต์ กินข้าวกินน้ำมันสิเนาะนะครับผม
อ๋อแล้วค้าขายเขาได้จ้ะ
ค้าขายก็ค้าขายเหมือนเดิมครับตอนนี้บูมขายหมูแดดเดียวออนไลน์นะครับผมวันนี้ก็มาเอาหมู
อืม เอามาหมู
มาเอาหมูนะครับ
ไอ้มีแต่ไก่เลย <laughs> มีหมูด้วย
เอ๊ะ หมูยูมุก
โอ้แปลยูมุก
แม่น
คือกับอ๋อไอ้แปลยูมุกเหมือนกัน
บูมน้อยก็จะกลับมาสร้างรอยยิ้มเหมือนเดิมเนาะมันก็
ครับ
อยาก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 ยิ้มได้แบบว่าแบบเจ็บแบบเต็มเต็มเต็มสินะนะครับผม
อืมอยาก
ยังมีความสุขเหมือนเดิมที่เคยทำ
ไอ้คิดว่าแบบ เขาเดินกับตัวเองเลยอะ อยู่ด้วยตัวเองเนี่ยมันภูมิใจนะเลยนะภูมิใจนะเบียร์แบบถึงแม้คนจะดูเราน้อยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำไปเรื่อยมองมาอย่างเขาแหละสักมือหนึ่งคนจะเห็นเองว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะไอ้กัน
ค่อยๆไปเนาะ ครับ
โอ้ไม่พอโดนมามาก่อนนะ
ครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมแล้วก็มันก็มีหลายอย่างเนาะ เอานะครับ
สู้ๆฮะไอ้ผมบอกว่าบูมน้อยไปเจออะไรมาบ้างก็ แต่ถือว่าเป็นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียนนะฮะคือประสบการณ์นะครับบูมบอกว่าบูมอยากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่แรกๆแล้วมันบ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับบูมก็บอกพี่เบียร์ตั้งแต่ที่แรกครับ ว่าจะจะลองไปดูเนาะตอนแรกนะครับ
ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ
ก็ได้เต็มๆแล้วล่ะประสบการณ์
<laughs>
นี่แหละประสบการณ์
ดีดี
นะครับโอเคครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะไป ขายไก่ทอดแล้วพี่น้องนะครับก็
ไปไป
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกคนที่รับชมอยู่ขอให้รักกันนะครับ
ครับ
บ่อยากให้ใส่คำบอกแห้งใส่กันและกันเลยนะครับขอให้สามัคคีกันจะได้เฮาก็เกิดมาเป็นคนไทยนำกันเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ แมนครับ
ขอให้ทุกคนอ่าสู้ๆเพราะว่า ทุกมื้อนี่เฮาก็เจอกับโรคร้ายๆโควิดก็แล้วนะครับอย่าให้ความเครียดมาซ้ำเติมเฮาเลยนะครับ
แมนครับ ครับ
นะฮะเป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดนะครับโอเคไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ